บทอาขยานบทเลือกชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ปากเป็นเอกเลขเป็นโทหนังสือเป็นตรีชั่วดีเป็นตราปากเป็นเอกเหมือนเสกมนให้คนเชื่อฉลาดเหลือวาจา ปริชาชาันจะกล่าวถ้อยร้อยคำไม่รำคาญเป็นรากฐานเถิดตนพลลำเข็นเลขเป็นโทโบราณท่านสั่งสอน เร่งสังวรวิวายชัยว่าเล่นการคำนวณควรชำนาญคูณหารเป็นช่วยให้เด่นดีนักนางรู้ทาคนหนังสือเป็นตรีวิชา ปัญญาเลิดเรียนไปเถิดรู้ไว้ไม่ไรผลยามอยากแสนแค้นครับไม่อับจนได้เลี้ยงตนด้วยวิชาหาศัพ์ทวี ชั่วดีเป็นตราประทับไว้กับโลกยามวิโยกชีพยับลับร่างนี้ที่ศูนย์แท้ก็แต่ตัวส่วนชั่วดีคงเป็นที่ลือทั่ว ชั่วฟ้าดิน